สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเล่นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ต่อนะครับ วันนี้เราจะมีเป้าหมายโดยการ มีลูก นะ ทำให้นางมี อารมณ์ดีๆ เอาละ ไปโอ้สวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้คุณลุง Hello my father กินมันน่าจะเป็น ให้ทำภารกิจอะไรเขียวๆเนี่ยสักอย่างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไว้ว่ากัน โอ้โห ออกกำลังกายแต่ดูดบุหรี่สุดยอดไปเลยฮะพี่ กินอาหารก่อนปั๊บ โอเคหลอดเต็ม วิ่งวิ่งวิ่ง เจอโจทย์ แกจะหนีพ้นจากน้ำมือข้าไม่ได้หรอก เออนี่ไง อุปกรณ์ เอ้ย เออเรามีคอมเก่าด้วยเดี๋ยวเราเอาคอมเก่าไปขายนะ ซึ่งผมได้เล่นนอกรอบ สวัสดีน้องไม่คะคุณพี่ตรงนี้ขายเป็นไงบ้างน้องอ๋อพอดีว่าหนูก็ขายเรื่อยๆค่ะแต่ลูกค้าไม่ค่อยเดินเขาบอกว่าร้อนอ่ะเลยไม่อยากกินของร้อนๆอ๋อโอเคไม่เป็นไรน้อง โอ้สวัสดีครับพี่เบิ้มไปว่าไงลูกเพ่ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าอ๋อไม่มีครับพอดีผมทักทายเล่นๆเนาะ อืมเปิดไฟตึ๊ด แล้วก็เปิดคอม นี่รับ เก้าอี้กับโต๊ะทำงานเราชอบสีดำ คอมก็จะมีประมาณนี้แล้วเราก็ใส่เพิ่มเข้าไป ตึ๊ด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  วางแหมะ เคสนายมันอ่อนแอเกินไปอ่ะ ต้องโยนทิ้งก่อน โยนทิ้งซะ โอเค นี่เหลือเก้าอี้ใช่ปะเป็นคีย์บอร์ดใหม่เดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดคล้ายๆแบบนี้เอ้ยแผ่นรองเมาส์ก็ยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ออก เครื่อง เดี๋ยวเรายังไม่เปิดร้านนะเราต้องโอ้ยนิ้วค้าง เช็คห้องน้องห้องน้ำก่อน โอเคสะอาด มีคนทิ้งบอมไหม โอ้วันนี้ กินเฟสแมนอะไรวะคืออะไรอะ กำจัดคนหน้า อะไรเขียวๆนี่แหละ โอเค ช่วงระหว่างนี้เราก็ ทำอะไรต่อดี โอเคตรงนี้เราซื้อหมดแล้วเนาะเราจ้างหมดละพนักงาน แล้วก็ไปที่เว็บไซต์โอ้มีบิลเข้าโอ้ยบิลราคาแรงมาก ได้เลยประมาณนี้ fake news การตำรวจไม่เข้าร้านเข้ามายุ่งเกาะแกะกับเรา คีย์บอร์ดตัวละพัน พอแค่นี้ก่อน เช็คอุณหภูมิร้าน tip box โอเคอากาศอุ่น เดี๋ยวช่วงระหว่างนี้เราคอมมือสองไปขายดีกว่า โอ้ให้ตายสิฉันลืมเปิด auto นะ ลูกค้าบอกเมื่อไหร่จะเปิดสักที โอ้โทษครับโทษครับพอดีว่าผมไม่ได้เปิด auto นะครับคุณลูกค้า โอ้ยคุณลูกค้าหมดความอดทนกูจะไม่เล่นแล้วร้านนี้อะไรประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปนู่นนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอหน้าพี่ทำเลยนะเนี่ย ฟาดไปก่อนหนึ่งดอก ยืนอะไรยืนอะไรฮะยืนอะไรโอ้สวัสดีครับคุณลูกค้า ทะเลสไลด์ก่อนตอนนี้เราให้ให้ เอ ไอ คิดเงิน สบายแล้วหาพี่ทำ พี่ทำแม่งเดินอุ้ย มือลั่น มือลั่นดังพัวเลย ตามตามล่าหาพี่ทำก่อน นี่มันโรงบิตคอยน์นะว่ะโอ้โรงบิตคอยน์งั้นเหรอเรามีเงินเท่าไหร่นะ นี่จะโดนตำรวจล่อหรือเปล่าวะ ต้องลองดูกันทุกคน ชวบ มาเลยน้องพี่เหมาหมด ต้องขุดบิตคอยน์อีก ช่วงระหว่างนี้ล่ะ กูมองซ้ายมองขวากัน ย่อเฮ้ยตำรวจ <laughs> ย่องย่องกูเป็นแอด assassin แอบตำรวจก่อน ไปแล้ว อุ้ยติดติด จุกจุกอุ้ยไอ้นี่ชักดาบชักดาบเหรอ ชักดาบเหรอชักดาบเหรอมาคุยกับกูนี่ ชักดาบอีกแล้วเออ มาดิมาดิ โอเค ชั้นสองเราซื้อยังชั้นสองเรายังไม่ซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำบิตคอยน์ที่ขุดบิตคอยน์ก่อนมันบอกให้ใส่อะไร key code winner ลืมมาแล้วเนี่ย คอยมันร้องอู้อู้อ้าอ้าอยู่หลังร้านมันทำอะไรกันอ่ะ อู้อู้อ้าอ้า โอ้ร้อนเหรอครับคุณลูกค้าเหงื่อตกมาแต่ไกลเลย เดินกระแทกกูอีกไอ้ชิบหาย ขอบคุณมากครับ รีวิวร้านเป็นไงมั่ง โอ้ fake news <laughs> สี่ดาวห้าดาวใน fake news แน่นอน เฮ้ยตะกี้พี่ทำนี่หว่า พี่ทำมาเล่นเกมร้านเราเราไม่เจอได้ไงเนี่ย ไปแล้วจังหวะนี้ อุ้งหวดหน้าเขียว หน้าเขียวนี่ไง quest ผ่านเลยโฮโบ ทูโฮโบโอ้โห ว่านายได้ไปทำการจัดการไอ้หน้าเขียวมาแล้วใช่ไหม ขอบใจมากนะ ไปก็อะไรนะ โค้ดเหรอ โค้ด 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 โอ้ยตายสิ ฉันหาโค้ดไม่เจอน่ะ เฮ้ยนี่ไงเหลืออันนี้แล้วอ่ะ มินเนี่ย ถือถือ ถือถือถือ นี่ไง โอ้โห ใส่โค้ดผิด คนชักดาบอีกแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยเนี่ยขุดแล้ว ใครได้เสริมเราขุดบิตคอยน์ไงล่ะ ตอนนี้เรามีเงิน เก้าพัน ละ ฉันจะต้องอัปเกรดร้านให้โหดขึ้น ลองเข้าไปที่ ลำโพง เครื่องทำกาแฟ เครื่องทำขนม โอเค มีอะไรอีกไหม เปลี่ยนร้าน เปลี่ยนไอ้นั่นหน่อย แปลงสีขาว ไม่มีสีสดใสอะไรทั้งนั้น
Mama.
สีแบบจืดๆมากอะเปลี่ยนกำแพงนะ กำแพงมันไม่เฟี้ยวเลย โอ้โห สีนี้แม่งตัดแบบทุเรศทุลัง โอ้ สีฟ้าเหรอ แต่มันก็ดูเก่าไปนะ โอ้ นี่ก็ตู้ทึบไป อย่างกับร้านอะไรสักอย่าง มันต้องสว่างสว่าง แต่สีมันอัปเดตน้อยมากอะ โอ้โห สี โคตรจี้สัตว์กังฟู่เลย กดไปกดมาเงินจะหมดเอา โอ้ เงินฉันเหลือสามพันแล้วนะ ให้ตายสิ ฉันไปนอนก่อนดีกว่า ว่าไงเจ๊ที่รัก โอ้ เจ็ดสิบแล้วงั้นเหรอ อัปเกรดห้องก่อนเสียหนึ่งพันบาท จัดไป เออ เปลี่ยนห้องใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม โอ้ เค เอฟ ซี ออก ขอนอนกันนะ ไม่ไหวแล้ว ง่วงสุด โอ้ยเช้าวันใหม่ กูยังถือกระบองอยู่เลย ให้ตายสิ ที่รัก อุ๊ย น้อง หนานี่ นี่เธอไปเอาลูกใครมานะ ก็ลูกเธอไง จำไม่ได้เหรอ แต่เมื่อคืนเราแค่บัมบัมเงินแป๊บเดียวเองนะ ให้ตายสิ โอ้ยน้อง อุ้ย ตีตูดแพมเพิร์สแบบแบบ เด็กอ้วน มันใช่ลูกฉันแน่เหรอ ก็ลูกเธอไง ไม่ลูกเธอแล้วเป็นลูกใครล่ะ ไปดีกว่า ให้ตายสิ ซื้ออาหาร สีภรรยาเลี้ยงลูกนะ แม่งนอนแค่คืนเดียว ได้ลูกมาคนหนึ่ง What the fuck What the fuck is shit อืม สะเบ้าหน้ามันหนึ่งที นี่คืออะไรวะเนี่ย พลังงานอะไรเนี่ย กันไม่ไฟตัดอะ จะเต็มหมดแล้วเนี่ย อัพ นี่เต็มหมดแล้ว status กูเนี่ย ข้าคือเหนือมนุษย์ โอ้ อ๋อเขาบอกว่า ให้ไปเอา ยู เอส บี อะไรสักอย่างเนี่ย กับผู้ชายที่ใส่เสื้อโค้ท Man Green of the Complex for me อ๋อ โอเค รับทราบ อุ้ย คุณลูกค้าหิวขนมเหรอครับ สวัสดีครับ เก็บเงินก่อน ไม่ไหวแล้ว มาด้อมๆมองๆอะไรหน้าบ้านฉันฮะ อีกลัว เฮ้ย เราลืมปรับขูดเลือดขูดเนื้อมัน ต้องปรับราคาให้แรงๆหน่อย ฟืดนี่ได้ หนึ่งจุดแปด เนี่ย โอ้ ได้ เก้าจุดเก้า เลยวะ เรื่องนี้ เรามีน้องเมดคนเดียวก็อยู่เลยเนี่ย ไอเชฟ เดี๋ยวเราลองช่างจ้างไอเชฟใหม่ ไม่รู้ว่าไอเชฟมัน เราไล่เชฟคนเก่าไป เพราะมันมาเดินไปเดินมา รอบนี้เราจ้างมาอีกรอบนึง ดูซิว่ามันจะทำอาหารให้เราหรือเปล่า โอเค เราก็ขุดบิตคอยน์กันเหมือนเดิม เฮ้ย ลืมเลย ไปซื้อ ต่อหารายได้เสริม โอ้ โอ้ สี่ดาวห้าดาว โอ้ ขอบคุณมากครับ พี่หน้ากาก ไม้เบสบอลเราถือไปสักอันเดียวอ่ะอุ้ยมีคนชักดาบอีกอะเออฟาดมัน นี่แหละวางไว้ข้างหลังกูนี่แหละมาก็กูฟาดไม่เลี้ยงใครชักดงชักดาบเนี่ยเต็มตัวเลย นี่เก็บไว้ใกล้ๆมือ โอ้ ฉันเหลือแต่ขยายชั้นสองแล้วก็เพิ่มขนาดชั้นสอง จัดไปเลยดีกว่า รออะไรอ่ะเรามีเงินอ่ะ อุ๊ย ซื้อไปซะเยอะลืมไปเลย อืมมังหน้าไปลืมต้องซื้อเครื่องบิตคอยน์ด้วย ช่วงระหว่างนี้เรารอเงินเราเดินเช็คร้าน โอ้ยทายสิ ตรงนี้สักวางสี่ตัวนะ หรือวางแค่ประมาณนี้พอแล้วก็มีเป็นที่ไว้นิดนึง ตรงนี้ได้สักเครื่องหนึ่ง เอื้อ เจนี่ ชักดาบชักดาบ อ่าเล่นเกมร้านนี้แล้วมึงต้องจ่ายเท่านั้นไม่จ่ายก็โดดติง ดงติงอย่างเดียว โอเคมีไวรัสสแกนผ่านเรียบร้อย เดี๋ยวช่วงระหว่างนี้เรา ไปเดินเล่นในเมืองดีกว่า นี่หมังหน้าไปทีนึงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย What the fuck ตำรวจมึงวิ่งไล่ใครน่ะ ฮะ ถามจริงไอ้นี่ก็เดินดันกูซะคุณไม่รู้ ชักดาบอะเจ๊ หมักเขาให้แอนหน้าติดฝาผนังเลยไอ้เหี้ยตำรวจมันวิ่งมันโคตรน่ากลัวเลยนะกี้นี่ จุ่มมันนะ กระเด้าสักทีมันไส้ โอ้ให้ตายดิฉันยังไม่เจอผู้ชายคนนั้นเลยนะ เสื้อสูทสีดำนะ โอ้ เช้าวันใหม่ฉันได้ quest จากตาลุงแล้ว ตาลุงขอ quest ใหม่ แต่ฉันยังไม่เจอเลยอ่ะ อืม เดินออกมาจากผับเหรอซัดหน้าไปก่อนเลยแม่งตัวร้าย เราไปซื้อ เราไปซื้อนี่ก่อนเดี๋ยว งว ซัดไปก่อน คนที่คุณก็รู้ว่าใคร โจรไงล่ะ ซื้ออีก ซื้ออีกซื้ออีก เดิมครับเราไปทางนี้ครับ ปั๊บ โจ้ สองตำรวจจากที่สูงก่อน กูรู้แล้วว่าความหมายของระเบียงตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ว้าว โอเค ไปเลยเปิดไปเลยขุดกันยับยับ ต้องซื้อแอร์เพิ่มมา โอ้ขอโทษครับ โอ้ลูกค้าชักดาบหลายคนเลย เจ้าของร้านไม่อยู่หน้าจอไง ให้ตายสิ ในช่วงระหว่างนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเฮ้ยเราลองขายคริปโตกันดีกว่า ว่าเราจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีอยู่ สองพัน กว่าบาทใช่ไหม เข้าไปที่คริปโต ไม่ใช่อันนี้มันซัมมาซอนนายมั่วแล้วนี่ ออเซล มีอยู่สองสองสี่สามใช่ป่ะฝับก็ให้โอ้ได้มาเกือบสามพัน โต๊ะแล้วก็หน้าจอไงนะนายลืมได้ไงนะให้ตายสิ เปิดร้านมาจนร้านจะเจ๊งเลยเนี่ย ซื้อแอร์หนึ่งตัวด้วยไม่พอนะ หกพันกว่าแล้ว เก็บเงินก่อน ขอบคุณมากนะครับ โอ้ยเนาะ มาแบ็ค นี่กูยังไม่เจออีลอนมาร์กเลยนะเนี่ย ไม่ตายสิมันไปแอบในรูไหนมันวะ อันไหนข้าเจอแล้ว ลั่นดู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 นี่กูเจอแล้ว ไอ้กวกมึงหยุดก่อนสิ อ๋อคุยแล้วอ๋อเรียบร้อยแล้วไปหา เอ็น พี ซี กัน นี่ไงเจอแล้ว โอ้ขอบไม่ขอบใจมากนี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเอาไปซะโอ้มันให้เราห้าร้อยบาทแล้วก็ฟาดไอ้เปรตนี่ไปหนึ่งที ฉันไม่ดูหรอก มีแข่งม้าแต่แม่งโกงเราชัดๆเลย Tip box thank you โอ้คนนี้เขาเล่นเกมตู้เขาสามารถเดินไปได้เพราะเขาหยอดแล้วก่อนเล่นโอ้ขอบคุณมากครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ยอีกนิดนึงเออเราก็ขายบิตคอยน์ดิเราจะมานั่งรอทำไมวะ เออมีเหรียญคริปโตก็ขายไปสิ ออเซลนี่ไงพอแล้วนะ มันขุดได้เยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเนี่ยทำเป็นเล่นไป ฝับก็ให้เดี๋ยวผมจัดโต๊ะนี้ก่อนนะครับโอเคข้างล่างเป็นโต๊ะคอมไม่หมด โอ้ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า thank you โอ้ตอนนี้เราเหลือพันหนึ่งแล้วนะวะ เดี๋ยวรออูดมา ช่วงระหว่างนี้ผมขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ reset quest นะ พอดีอะไป save ชอให้ตายสิขึ้นมาช้าเหลือเกิน อ๋อน้อง การดบเดียมดบเดียม นี่เธอดูลูกทั้งวันเลยเหรอโอ้เธอบอกว่าเธออารมณ์ดีมากเลยนะ ฉันขออีกสักคนได้ไหมอ๋อมันบอกว่าไม่ได้นะเอาแค่คนเดียวก็พอแล้ว <laughs> ไปนอนอีกรอบ โอ้ save แล้ว thank you ไปก่อนนะน้อง แต่ลุงโฮโบอยู่ไหนนะ ฉันอยากได้ quest ต่อนะมันให้ฉันทำอะไรต่อ โอ้น้องมานอนอยู่ตรงนี้ เกมนี้หมานอนปกติเหมือนหมาตายเลย <laughs> โอ้นี่ไงลุงโฮโบ โอ้ให้ตายสิของมาแล้วเหรอ ฉันวางไม้เบสบอลไว้ก่อนเผื่อได้หวดคนแถวนี้ เป็นลองเมาส์ คีย์บอร์ด ไปลองเมาส์อีกอันนึง เมาส์ เก้าอี้ gaming จอ โอ้ โอ้ gaming หรือเราจะเอาเครื่องนี้ออกดีเอาเครื่องนี้ออก วางปิดห้องน้ำไปเลยไม่ต้องให้ใครเดิน <laughs> ได้ซะที่ไหนล่ะ ฉันว่า ตรงนี้ได้อยู่นะ หมับค่อยเออไปเล่นตรงนู้นนะ เดี๋ยวต้องจัดระเบียบร้านใหม่ โอ้ขอโทษครับโอ้ขอโทษครับจ่าย <coughs> กูจ่ายตามมึงนะ มาทำร้ายกูได้ไง มันบอก โอ้มือผมลั่นครับ วางมวยในร้านเกมวางมวยนะเปิดตู้เย็นตีหน้าทีก็เปิดตีกับตีเข้าตีออก ตีเข้าตีออก โอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะคอนเทนต์มันก็ไม่มีมีอะไรเยอะแหละผมก็พยายามฝึกพากย์ให้มันสนุกสนุกเนาะ เพื่อน้องๆจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ โอ้นายคนนี้เขาเล่น Fortnite นะ ไม่ธรรมดาจริงๆโอ้โอ้ต่อเอ้ยใจเย็นพี่ใหญ่ นี่ต่อด้วยเป็นไงล่ะนี่มัน Fortnite ชัดๆเลยเนี่ย แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย